กู้ผิวเร่งด่วนภายใน 14 วันเลยค่ะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสแบบเร็วขึ้นด้วยค่ะ feel แบบว่าใช้เซรั่มราคาแพงๆเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครไม่ดูคลิปนี้คือพลาดมากๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามี item เด็ดมาแชร์กันอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเดือนที่แล้วเนี่ยก็คือทำงานหนักมาก คือแบบไม่ได้นอนเลยทุกคน บางคนไม่รู้ว่านิ้งเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้านะคะ แล้วก็เวลาที่เริ่มงานเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ตี 1ขึ้นไป บางวันแทบไม่ได้นอนเลยค่ะทุกคน เคยแบบสูงสุดไม่ได้นอน 24 ชั่วโมงก็มี เพราะว่าช่างแต่งหน้าเนาะนอนน้อยมากๆค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ตามมาเลยก็คือหน้าโทรมมากๆค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ผิวคือแบบกร้านมากแล้วก็หน้าโทรมสุดๆ ผิวแห้งสุดๆ แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าผิวหน้าก็คือดีขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ว่าใช้อะไรทำไมหน้าถึงดีขึ้นขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะซองสีชมพูนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ snowgirl Miracle White Serum นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แต่ว่ามาในราคาสบายกระเป๋าสุดๆนะคะ ดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่จะกู้ผิวเร่งด่วนภายใน 14 วันเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้าใสนะคะ นุ่มเด้งแล้วก็กระชับนะคะ ที่สำคัญให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆ รวมถึงทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสแบบเร็วขึ้นด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่ม whitening นะคะ และเขายังใส่ความเข้มข้นของสารสำคัญนะคะ ที่ทำให้เห็นผลอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือหัวเชื้อยีสต์เข้มข้น 1,000 ml ด้วยกันค่ะ เขาจะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ให้ผิวแข็งแรงด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาจะปรับให้สีผิวของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามี whitening นะคะ วิตามิน B3 นะคะ เข้มข้นถึง 10%ช่วยเพิ่ม ceramide นะคะ ในชั้นผิวหนังกำพร้านะคะ ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยสร้างนะคะ การกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ให้ผิวมีความกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังมีไฮยาวิซีขึ้น 10 เท่านะคะ และส่วนผสมที่สำคัญอีก 7 ชนิดด้วยกันค่ะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดปัญหานะคะ พวกฝ้าแล้วก็จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ปัญหาผิวหมองคล้ำจากแสงแดดนะคะ อีกทั้งยังทำให้ผิวมีความออร่ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผิวหน้านะคะ ก่อนแล้วก็หลังใช้นะคะ จะเห็นผลภายใน 7 วันเลยค่ะทุกคน ผิวหน้าก็คือตามที่ภาพเห็นเลยค่ะทุกคน ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวของนิ้งเนี่ยมีความอิ่มฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงรูขุมขนเนี่ยก็กระชับขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็พวกจุดด่างดำนะคะ ที่เกิดจากสิวเนี่ยตัวนี้ก็จะจางลงด้วยนะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าผิวหน้ามีความออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วย มาดูที่เนื้อสัมผัสกันค่ะ เนื้อสัมผัสเนื้อเขาเนี่ยจะเหมือนเนื้อเซรั่มราคาแพงเลยค่ะ คุณภาพก็คือเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ เนื้อเขาเนี่ยซึมง่ายสบายผิวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย หลังทาจะเห็นได้ว่ามีความฉ่ำน้ำมากๆนะคะ ผิวแห้งเนี่ยก็คือเติมเต็มน้ำได้ดีขึ้น มากๆนะคะ ส่วนคนที่ผิวมันใช้แล้วหน้าก็ไม่มันเช่นกันค่ะ สามารถใช้ทาก่อนแต่งหน้าได้เลยนะคะทำให้เครื่องสำอางติดทนด้วยค่ะ ก็คือชอบผิวตอนนี้มากๆเลยค่ะทุกคน ดูดิลงรองพื้นเนี่ยทำให้รองพื้นติดผิวได้ดีมากๆด้วยนะคะ feel แบบว่าใช้เซรั่มราคาแพงๆเลยค่ะ ผิวหน้าตอนนี้ก็คือเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะทุกคนผิวคือดีขึ้นมากๆเลยจากเดิมนะคะ ที่สำคัญเลยอันนี้เนี่ยคนผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์ด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้มากๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็นของที่ถูกและดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะ snowgirl Miracle White Serum นะคะ ยิ่งใช้ผิวยิ่งดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวจริงๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะว่ากู้ผิวเร่งด่วนทุกปัญหาจริงๆค่ะ อันนี้ confirm ว่าดีจริงๆ หรือว่าอย่างช่วงนี้เนาะก็ไปเล่นสงกรานต์กันมาใช่ไหมเจอน้ำดีบ้างไม่ดีบ้างหน้าคือพังแพ้น้ำบ้างต่างๆนะคะ ทุกคนใช้ตัวนี้ก็คือกู้ผิวสยบทุกปัญหาจริงๆค่ะ แนะนำมากๆนะคะมาที่ขนาดกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยซองนึงเนี่ยให้มาในปริมาณที่ 10 กรัมนะคะ ก็คือให้เยอะมากๆ เพราะว่าเซรั่มซองทั่วไปที่นิ้งเห็นที่นิ้งเคยรีวิวไปเนี่ยก็จะขนาดประมาณ 5-7 กรัมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นค่ะ แพ็กเกจก็คือน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ยิ่งมาในส่วนผสมที่เกินราคาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ทุกคน 49 บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครเนี่ยต้องการหาเซรั่มที่แบบดีครบทุกปัญหาแล้วก็ที่สำคัญทำให้หน้ากระจ่างใสแบบรวดเร็วแบบนี้นะคะ ก็ไปลองดูนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ snowgirl Miracle White Serum นะคะ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือแบบว่าแนะนำมากๆทุกคนหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ พูดจนปากเปียกปากแฉะขนาดนี้ กดไลค์กด Subscribe ให้นิดนึงทุกคนก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย